กะเพราปลาหมึกพิเศษไข่ดาวห้าฟองทุกคนบอกเลยว่าเลิศมากมื้อนี้นะครับโยพาทุกคนไปย่างตลาดเช้าอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามของเฮาเช้าในที่นี้ก็คือแปดโมงเช้าเด้อทุกคนถ้าอยากได้ของสดของใหม่คือต้องไปตลาดเช้ากันเลย เริ่มวิธีการทำผัดเผ็ดโอ้ผัดเผ็ดว่าซั่นโอ้ผัดกะเพราปลาหมึกนะทุกคนกะเพราปลาหมึกของเฮาบอกเลยว่าจุใจมากมื้อนี้โยแบบอื้อหือปลาหมึกเน้นๆเครื่องแบบจัดเต็มทุกคนแล้วแบบอื้อหือใส่ใบกะเพรายั่วๆจุกๆเนาะทุกคนผัดไปจักเฮาบ่ชอบปลาหมึกสุกมากเนาะทุกคนแต่ว่าอ่าเปิดออกมาอีกเที่ยนึกว่าต้มยำเนาะทุกคนน้ำปลาหมึกคือฉ่ำแฮงแต่รสชาติบอกเลยอร่อยมากไข่ดาวพิเศษอีกห้าหน่วยอะทุกคนกินจั่งใดให้มันเบิด เอ๊ะ หรือว่าพอนะ ทุกคนลองไปเฮ็ดกันได้เด้อผัดกะเพราปลาหมึกบอกเลยว่าเลิศมาก ตอนนี้แบบอืมแบบ love ปลาหมึกมากโยแบบ love ปลาหมึกมากทุกคนกินแต่ละคำคือแบบฟินเวอร์ฟินเวอร์อะตาเหลือกกันไปหนึ่งเลยทุกคน <laughs> กินอีหยังกะแซ่บเนาะสาวอวบสาวอ้วนอย่างโยชินี่แบบอื้อหือมันมันเป็น taste ผู้ชายหรือเปล่าอ่ะทุกคน ทุกคนจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมีเมนูใดเด็ดๆร้านใดเด็ดๆดังๆบอกโยได้เด้อโยสิไปรีวิวให้ทุกคนได้ชมกันเลยบ๊ายบาย